สิเขียนจังไดเอาสิเขียนจังไดตัวเลข
ห่วยแต่แต่เจ้าสิเขียนแล้ว
อ๋อ ล่ำอยู่ล่ำอยู่จังซี่บ่ อืม
บ่เด้บ่เด้บ่มันล่ำอยู่จังซี่เด้
จังได
เดี๋ยวถามปูมาก่อน
อ๋อ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับการสิพาไปตามเลขแนวทางของเจเดียนเนาะครับว่าเป็นได้ตัวใด กับงานบวงสรวงคือเก่าล่ะครับบวงสรวงเอ่อปู่ศรีสุโธนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเจแดงกับเดือนสกาว ถูกรางวัลหลายเนาะครับ ไปรับชมรับฟัง โทษนะครับ เจเดียน
อ่าเซิร์นเซิร์นเซิร์นมานี่เซิร์นนั่งล่ำสิขึ้นเวที
เจเดียนครับ ได้ตัวใดงวดนี้จุดธูปยัง
ยัง
ยัง
เดี๋ยวสิเขียนให้เป็นโตเดี๋ยว
บ่
สิเขียนให้เป็นโตเลย
บ่
แต่ว่าให้เพิ่นล่ำก่อน
ได้ไป
บ่ถ่าก่อนรอก่อนรอเวลาเด้อ
บ่
เดี๋ยวสิเขียนให้เป็นโตก่อนนะ
เอา อืม
มื้อนี้เด้
มื้อนี้บ่
แต่ว่าอย่ายืมเงินคนอื่น ห้ามยืมเงินคนอื่นเขามาซื้อ
อ๋อว่าโอ้แย่อยู่ซั่น
เออ เอาเลขเพิ่นห้ามยืมเงินมาซื้อ
บ่
เออ ได้ซื้อได้ซ้ำได้
อ๋อเลข อ๋อเลขห้ามยืมเงินมาซื้อ
เออ
อ๋อ สิเขียนให้ที่หลังกันวะ
แม่น
อ๋อ
จังมาบอกให้เขียนได้แต่ว่าบ่จับบ่อนบ่นั่นก็บ่เขียนนี่
อ๋อเหรอ บอกให้เขียนเอาเตี่ย
เจ๊แดง ให้เพิ่นล่ำแหน่มาล่ำแหน่เพิ่นแน่นี่
อ๋อครับ เดี๋ยวเจ๊แดง เดี๋ยวเดือนสกาวนะครับ จะ เขียนตัวเลขให้นะครับว่าตัวใดเนาะครับ สิเขียนจังไดเอาสิเขียนจังไดตัวเลข
ห่วยแต่แต่เจ้าสิเขียนแล้ว
อ๋อ ล่ำอยู่ล่ำอยู่จังซี่บ่ อืม
บ่เด้บ่เด้บ่มันล่ำอยู่จังซี่เด้
จังได
เดี๋ยวถามปูมาก่อน
อ๋อ โอเคแต่ติดตามรับชมนะครับไปพร้อมกันนะครับ
ติเลเตโช ชัยตุภาวังชัยมังคาลังชัยมหามงคล มือนี้แม่นวันดีวันวิถีอมุตตโชคจบยกย่อกรขอพรสักการะชาจอมมหานาคราชทั้งเก่าที่สถิตในเมืองบาดาลวิมานแมน จอมเกตเก่าประท่านพรอันประเสริฐให้เกิดชัยยชัยโยมหาลาโภนะโมพุทธายะ เยินยาวโดยอายุสุขะทั้งกายใจทุกวาลาบังเกิดแก่มนุษย์น้อยในโลกา
เจ้าเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาลูกหลาน
จงสำเร็จด้วยพรนั้นสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังทุกประการเถิ
วันนี้ขอโชคขอลาภขอหน้าที่การงานขอให้สำเร็จข้าพเจ้านางสาวลดามณีผ่องแผ้วขอให้มีแต่ความสุขความเจริญการงานค้าขายอย่าให้มีอะไรติดขัดมาบดมาบังขอให้ธุรกิจการงานราบรื่นขอให้มีโชคมีลาภทุกคนมาในที่นี้ขอให้เขาได้โชคได้ลาภทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
ดสา
ท่านเปิดธรรมังเปิดสังฆัง
คำแพง
มาวันนี้ตัวไหนนะครับคำแพง
คำแพงก็มาด้วยครับวันนี้
ดูนะเพิ่นเห็นกล่องอะไรเด้อเพิ่นเห็นกล่องอะไรเด้อนะ
พ่อไปไหน ฮะ พ่อไปไหนครับ
คำแพงมาทำอะไรครับวันนี้
นอบน้อมยอกรบังคมก
น่าเห็นกล่องอะไรครับท่านผู้ชมครับนี่
<laughs>
ราบ
ครับดูนะ ดาราหน่อย
ราชา นาคราชผู้ยิ่งใหญ่ นาคราช
เอาเดือนสกาวกำลัง
ราชานาคบารมีอันยิ่งใหญ่
ล่ำถวายนะครับ เดี๋ยวเดือนสกาวบอกว่าถ้าล่ำเสร็จแล้วนะ กะ สี่เขียนตัวเลขให้เนาะครับเนาะ
เสียนเสนงดงามติดตรึงใจ วรกายแสนยิ่งใหญ่สีทองงาม กราบแม่ย่าอุสา อนันตเทวี มเหสีข้างกายองค์อนันตนาคราช วรกายสุดอ่อนช้อยแสนงดงาม พระไทยงามเมตตากว้างแผ่บานมากมายพลันด้วยสายเข้ามา หากลูกคิดสิ่งใด จงสำเร็จ ขอการนั้นจงนิพิษหลักศาสนา จะยึดมั่นในศีลธรรมพร้อมวาจา ที่เอ่ยมาขอรักษาให้จงดี ขอนาคาเก้าพระองค์นาคราช พร้อมแม่ย่าโปรดเมตตาลูกคนนี้ ให้สำเร็จดังใจฝัน
เนาะ
ในทันที
กำลังเขียนตัวเลขให้นะครับ
โปรดเมตตาลูกคนนี้ นิ รันดร์เอ่ย
ถ้าไทยเอาแม่ <laughs> ใช่
โซ่แน่โซ่แน่
โซ่แค่โซ่แค่
โซ่แน่
โอ้
ครับ
ยกไก่
เดือนสกาว
เจ็ดสามหนึ่ง
กับสามหนึ่งหาเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดสามสี่
แม่เดือนสกาว
เจ็ดสามสี่
พี่น้องเนาะ
สาม
หามาเท่านี้นะครับเออ เจ็ดสามสี่สามหนึ่งห้านะครับเนาะ
พี่น้อง
อืมพิจารณา ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่เดือนค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เขียน
ปูเขียนปูเขียน
เจ็ดสามสี่สามหนึ่งห้านะครับ นะครับ
เจ็ดสามเจ็ดสี่ได้งามเลย ครับเอาเลยครับ เจ็ดสามเจ็ดสี่ได้เลยงาม
นะครับ เอฟ ซี เพิ่นกระทายเอานะครับเนาะ
แต่ว่าการซื้อได้ก็ซื้อนะ แต่ว่าหามยืมเงินมาซื้อ เออ แม่นซื้อได้ซ้ำซื้ออย่าไปโลภอย่าไปโลภ
อ๋อท่านผู้ชม ครับ ปู ปูเขียน
เจ็ดสามสี่นะครับสามหนึ่งห้าครับ
สามหนึ่งห้าห้าตัวห้าบ่
ครับ
ไม่ใช่ห้า
ครับแม่
สามหนึ่งห้าบ่
ครับ
โอเคเนาะ
ครับ คลิปนี้ขวัญฟ้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ ร่ำร่ำรวยรวยๆนะครับ ตัวเลขนั่นก็คือว่า ห้ามยืมเงินคนมาซื้อนะครับ เพราะว่าเพิ่น เพราะว่าเจเดือนเพิ่นบอกไว้สั้นๆเนาะครับ อืม เอา ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับกับ ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขวัญฟ้าพาโชค ลาปูเนาะครับ ขอบคุณครับ
ผู้ใดได้กิน